วันนี้พระอาทิตย์ทรงกรด เป็น นี่ ขอโชคขอลาภได้ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ สาธุ วันนี้เป็นวันบวงสรวงพญานาคของพระธาตุพนมนะฮะ เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาฟ้าดิน ขอให้ส่งวัคซีนดีๆ ให้กับประชาชนชาวไทย ทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัย สิ่งไหนชั่วร้าย ให้มันตายไป สิ่งไหนชั่วร้ายให้มันออกไป ขอให้มีโชคทุกท่านทุกคน ตลอดปีตลอดไป อยู่รอดปลอดภัยนะฮะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะฮะ ที่พระธาตุพนมนะฮะ วันนี้บวงสรวงพญานาค วันนี้มาต่อใบขับขี่นะครับ นี่ ปรากฏการณ์ นานๆ ครั้งจะได้เห็นแบบนี้นะ สงสัยจะได้ข่าวดีนะฮะ ข่าวดีอะไรสักอย่างนะฮะ ขอให้เป็นข่าวดีไวๆ ในเรื่องของวัคซีนก็ดีนะฮะ วอนท่านผู้มีอำนาจ เห็นใจประชาชน ดูแลประชาชนให้ดีที่สุด โชคดีนะครับ